สวัสดี วันนี้ธรรมะวันละนิดจิตแจ่มใส โดยอาตมภาพพระปุณรัตน์ ฐานิโย จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ ซึ่งมี ที่มาจาก ขุททกนิกายธรรมบท พระไตรปิฎกจากวิภังคปกรณ์ หรือพระไตรปิฎกเล่มที่ 35 นั้น ที่มีหัวข้อดังต่อไปนี้คือ 1. ทุกข์ 2. สมุทัย 3. นิโรธ 4. มรรค ทุกข์นั้นก็คือ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ เป็นบ่อเกิดของ ความอึดอัดหรือว่า ความที่เดือดร้อนรำคาญดังนี้ เป็นต้น ส่วนสมุทัยก็คือหนทางในการดับทุกข์ และนิโรธ วิธีแห่งการดับทุกข์ ส่วนมรรค ก็คือ เป็นทางดำเนินให้ถึงทุกข์ นะครับ ส่วนทุกข์นั้น นะฮะเรารู้กันดีอยู่แล้วก็คือความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจเป็นต้น นะครับ ถ้าเราอยากหมดทุกข์ก็ต้องดำเนินตามอริยสัจสี่นะครับ ข้อต่อไปก็คือสมุทัยนะครับ คือรู้เหตุในการเกิดทุกข์ว่าทุกข์นี้มาจากที่ไหน ทุกข์นี้เป็นอย่างไรถึงเรียกว่าทุกข์ ถ้าอยากจะหยุดเรื่องของความทุกข์ ก็ต้องออกจากความทุกข์มารู้อีกข้อหนึ่งคือนิโรธนะครับ ซึ่งเป็นความรู้นะครับ คือความรู้ความดับแห่งทุกข์ หรือรู้วิธีความดับแห่งทุกข์นั่นเอง นะครับ เมื่อเรารู้วิธีแห่งความดับทุกข์หรือรู้ตัวนิโรธแล้ว เมื่อปัญญามาถึงในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะเกิดมรรค คือเป็นการรู้ทางในการดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ ดังนี้ถ้าเรา รู้จักทุกข์นะครับ แล้วปฏิบัติตาม สมุทัยคือรู้ถึงเหตุของทุกข์นะครับ ปฏิบัติให้ถึงนิโรธคือรู้ความหมายนะครับ รู้หนทางแห่งทุกข์ ไปจนถึงมรรคคือเป็นความรู้ในทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ ดังนี้แล้วเราก็จะเป็นผู้หลุดพ้นในวัฏสงสาร เข้าไปสู่นิพพานในสัมปรายภพเบื้องหน้า สุดท้ายนี้ อาตมภาพพระปุณรัตน์ ฐานิโย ก็ขออำนวยอวยชัยให้ทุกๆท่านที่ได้ยินได้ชมได้ฟังคลิปเสียงนี้ให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วทั่วกัน เจริญพร